Ladies and gentlemen, please stay tuned for a live television first as we attempt to commune with the devil.
คุ้มค่ากับที่มาดูวันนี้มากเพราะมันหลอนมาก มีความแบบหลอนกว่าที่คิดไว้อะค่ะ
รู้สึกว่าปี 70นั้นมันมีแบบกลิ่นอายแบบที่แบบแปลกใหม่แล้วเรารู้สึกว่าเราชอบแล้วมันเอามาผสมกับเรื่องผีที่เราก็ชอบอีกเช่นกันแล้วมันค่อนข้างจะไล่ลำดับเรื่องมาแบบปูเรื่องมาได้ดี
Good to see you again, Jack.
Lily, return to me.
ด้วยการเล่าเรื่องผ่านทีวีโชว์ต่างๆ ที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นหนัง horror thriller ที่รู้สึกคาดเดาได้แต่ก็ไม่ได้
ที่ชอบมากๆเลยก็คือการแสดงของตัวเอกนะครับที่เป็นที่ชื่อแจ็คเดลรอยเอาคนดูมากครับ
ชอบหนังที่เล่นรายละเอียดเกี่ยวกับแบบพวกเรื่องเล็กๆน้อยๆต้นเรื่องหรือปลายเรื่องอะไรแบบได้ดี ก็เป็นหนังที่ค่อนข้างลงตัว
โคตรมันมากครับ
หลอนสุดโต่งค่ะ
คืนนี้ผีมาคุย 13 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์